ภาพไม่ชัดเหรอ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นะวันนี้ก็เอ่อถ่ายช่องป้านะคะ วันนี้อาจจะเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นช่วยถือไลฟ์สดช่องแอนเนาะเพราะว่าแอนจะถ่ายคลิปให้กับช่องป้าแตนนะคะ
บาตรวางด้านหน้าพระคุณเจ้าเลยครับ บาตรวางด้านหน้าพระคุณเจ้าเลย
ส่วนไทยมันนอกนะก็จะถ่ายช่องมนโอมนะ
ด้านหน้าไปเลยนะครับ ถุงขนมมาวางด้วยกันนะครับถุงขนมวางข้างๆเลยครับ ยกบาตรมายกถุงขนมมาด้วยเลยครับ
ระวังข้าวใส่บาตรแล้วนะ
บาตรมาแล้วยกถุงขนมมาเลย
ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์นะคะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะ
มาครับมามาเพื่อนจะเรียก
เอฟ ซี บอกว่ามันไม่ชัด
ใครไม่ใช่ก็กระโดดไปช่องแอนนะช่องยายสมอนนะ
โอ้ยข่อยบ่ไล่ตั้งโดนละ ข่อยไม่ได้ไล่ที่ไหนก็ถ่ายคลิปเฉยๆ
อืมโอ้ไม่ช่องแอนนะ
ลำดับต่อไป เชิญคุณแม่ราตรีได้ยก นะครับ ข้าวบูชาพระพุทธครับนี่ยกยกอยู่นั่นแหละครับคุณแม่ยกอยู่นั่นเลย ไม่เป็นไรครับยกเลย เอ่อยกที่นั่นเลยโอเคครับ บูชาข้าวพระพุทธก่อนครับ เรียนเชิญทุกท่านได้บูชาข้าวพระพุทธนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
แล้วก็โต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะ พยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ เชิญคุณแม่รับฟังด้านหน้าพระพุทธครับ เรียนเชิญเอาสำรับอาหารมาคุณแม่หนึ่งสำรับก่อนครับมาว่าคำถวายก่อน แล้วก็เรียนเชิญนะครับ ญาติสังฆทานครับถือไว้เลยนะครับ ถือสังฆทานไว้เลยนะครับ
สังฆทานสังฆทานยายสมอนสังฆทาน
ผู้ที่ติดตามคุณแม่มาเลยครับคนละชุดเลย
ส่งสังฆทานมา
คนละชุดเลยนะครับ สังฆทานคนละชุดเลยครับยกให้แม่ครับ ลุงพลไปยกบาทครับลุงพลไปยกบาทเลย คุณแม่ถวายภัตตาหารนะครับคุณแม่ไม่ต้องถือสังฆทาน ลุงพลลุงพล ครับลุงพลถือบาทยกบาทเลยครับทุกท่านที่ว่างนะครับผู้ชายเข้าไปเลยครับมาเลยบาทเลยทุกคนเลยครับทุกคนเลยมา อ่า มายกบาทไว้นะครับวางไว้ก่อนครับยังไม่ถวาย ถือบาทไว้นะครับอ่ะ นั่งข้างล่างนะครับนั่งข้างล่างแล้วก็แตะบาทไว้ครับแตะบาทไม่ต้องยกก็ได้ครับแตะบาทไว้นะครับเราจะไม่ได้ถวายทานสวยๆนะครับมันจะได้ครบอีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่าน อ่าอีกหนึ่งท่านครับโอเค แล้วก็อ่ะต่อไปเราจะได้ถวายภัตตาหารนะครับอ่าเรียนเชิญทุกท่านว่าตาม สุทินนาง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุ ทุติยัมปี สุทินนาง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุตติยัมปี สุทินนาง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุ ทานของข้าพเจ้า เป็นอันให้ด้วยดีแล้ว ทานของข้าพเจ้า บริสุทธิ์แล้ว ขอจงเป็นมรรคผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้านี้เทิน อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ยกประเคนเลยครับยกประเคนเลย ลำดับต่อไปคุณแม่ถวายภัตตาหารก่อน คุณวงพลยกให้คุณแม่ก่อนครับ ยกให้คุณแม่ก่อน โอเค ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณแม่ราตรีนะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรมและก็จตุปัจจัยตามคุณย่าเลยครับ นี่นะครับ อ่ะใส่เลยครับเรียบร้อยแล้วครับ เชิญเชิญอ่ะ ยังยังจะเฝ้าให้เป็นถวายปัจจัยแล้วก็เครื่องไทยธรรมกดหมดเลยครับเครื่องไทยธรรมเลยนะครับ เออเครื่องไทยธรรมด้วยครับเออ อ่ะตรงไหน โอสีเขียว โอเคครับเอออ่ะ อ่าเดี๋ยวเพิ่งถวายนะครับพร้อมๆกันครับพร้อมๆกันจะได้สวยๆครับจะได้ถ่ายรูปสวยๆ อ่าอ่าเชิญอ่าเชิญนะครับผู้นำนะครับผู้นำของเรา เออ เอออ่ะ อ่ะคนละ ยืนยืนพร้อมๆกันครับจะได้สวยๆครับเชิญเชิญเชิญเอาซองด้วยนะครับซองปัจจัยด้วย ใครที่พร้อมๆกันเลย
พี่สมอน
เออ
เดี๋ยวได้แป๊บนึงปุ๊บ
อ่ะพร้อมๆ ใครที่ยังไม่ได้ซองเอาซองด้วยนะครับอ่าจะได้สวยๆนะครับอ่ะเข้าเลยครับเข้าเลย อ่าครบหรือยัง อ่ะครบแล้วเนาะ อ่ะเชิญครับพร้อมกันเลยครับสาธุ โอเคครับ อ่ะเชิญยกสำรับอาหารมาเลยครับตอนนี้ยกอาหารมาเลย นะครับกับข้าวอะไรมาเลยครับข้าวมันไก่นี่ก็มาเลยยกมาเลยครับยกมาเลย อ่ายกถวายเลย นะครับยกถวายเลยด้วยอย่าวางเฉยๆ วางพระคุณเจ้าถ้าไม่ประเคนท่านฉันไม่ได้นะครับท่านฉันไม่ได้ นะครับยกประเคนด้วย
สัญญาณภาพชัดไหมคะสัญญาภาพชัดไหมคะถ้าชัดกดหนึ่งค่ะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครบหรือยังครับครบหรือยังเอาของหวานมาด้วยนะครับของหวานมาเลยนะครับข้าวเหนียวมีไหม
ตอนนี้ก็ถวายเอ่ออาหารฉันเช้านะคะ
ข้าวเหนียวใส่ ติบข้าวมีไหมครับข้าวเหนียวมาก็มาเลยนะครับมีข้าวเอามาพร้อมกันหมดเลยนะครับให้เสร็จเลย
เก้ารูปนะคะ
นะครับ